มีดันข้างหน้านะครับ ดันให้สุดคือไปครับ
ครับ
จะเบรกให้เราเองในตัวมีเซ็นเซอร์นะครับตลอดทางไม่ต้องกลัว มันเบรกเองอยู่แล้วครับพี่ดันให้มันวิ่งอย่างเดียว
เอายัง
ไปครับ เดี๋ยวปล่อยทีละคันอยู่แล้วนะครับเป็นระยะห่างนะครับ
เป็นระยะห่างทางสังคม โอ๊ย โคตรเสียวเลยอ่ะ อยากให้อ้อยมาจังเลย
เร็วไหมเร็วไหมเร็วไหมเอาเร็วไหม
ไม่เอาพอดีอะ
อีกคนอีกคน
โอ้โห มันจะเหวี่ยงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พี่ปล่อยมันลงเร็วเลย
พี่นะ เฮ้ย จะเป็นลม
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมนะพัด
ไม่ค่อยไหว
ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม นภัสไหวไหม นภัสไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ
ตื่นเต้นไหมเสียวไหมคะ
โอ้ยกลัวมากกลัวจัง ตอนเหวี่ยงตรงนั้นนะโห
มือตรงๆเหวี่ยงเลยนะมันสุดเลย แหมถ้าคนมา